สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกสูตรสอนวิธีทำม็อกค่าจาว่าชิฟเฟเป้หรือว่าม็อกค่าปั่นให้ดูกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากินเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเรากรองน้ำกาแฟสดออกมาให้ได้สองออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงโกโก้ดิบหรือว่าผงดัชโกโก้นะครับ ผงดัชโกโก้นี้เราใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้เครื่องดื่มของเรานะครับ ใส่ลงไปในแก้วเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลของเรานะละลายนะครับ อันนี้คือเมนูม็อกค่าจาว่าชิฟเฟเป้หรือว่าม็อกค่าปั่นนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตาม หรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนวันนี้สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงต่อเลยนะครับ เราใส่นมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป สามสิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้เครื่องดื่มของเรานะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมปั่นเลยนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนทำง่ายๆนะครับ สอนทำรายละเอียดเลยครับวันนี้ หลังจากนั้นเราตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วเทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับสำหรับเมนูม็อกค่าจาว่าชิฟหรือว่าเมนูนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เทส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ลงไปในโถนะครับ แล้วก็ มาปรุงเพิ่มต่อสักหน่อยนะครับ ใส่ช็อกโกแลตชิพนะครับ ช็อกโกแลตชิพนี้เราใส่ไปสามช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยโอริโอแผ่นนะครับ โอริโอแผ่นนี้เราใส่ไปสามแผ่นนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ อันนี้คือเมนูม็อกค่าจาว่าชิฟเฟเป้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตาม หรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สอนทำละเอียดสอนทำแบบง่ายๆเลยครับวันนี้ ระหว่างเราปั่นแล้วก็มาตกแต่งแก้วด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับ ตกแต่งให้สวยงามให้น่ากินนะครับสะบัดนิดนึงนะครับ เพื่อให้ลวดลายสวยนะครับ แล้วก็มาโรยด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับ โรยข้างแก้วให้สวยงามนะครับ โรยลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ ปั่นให้ละเอียดและปั่นให้สมูทตี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ หรือว่าทำตามได้นะครับทำแบบละเอียดนะครับ วันนี้สอนเป็นละเอียดเลยนะครับทำง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เทลงไปเลยนะครับ อืม เห็นไหมครับ สีสวยมากๆ หอมๆ smooth ละมุนเข้มข้นมากๆเลยครับ เมนูนี้ อันนี้คือเมนูม็อกค่าจาว่าชิฟนะครับ เป็นเมนูกาแฟอ่อนๆนะครับ สีสวยมากๆ หอมๆเลยครับ ละมุนน่ากินมากๆเลยครับ ทุกคนเหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้ เทลงไปให้เต็มแก้วเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา top วิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กดลงไปเลยนะครับวิปปิ้งครีม ว้าว น่ากินมากๆเลยครับ สีสวยหอมๆเลยครับวิปปิ้งครีมเป็นเน้นเลยครับแก้วนี้ สีสวยมากๆเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งด้วยโอริโอแผ่นนะครับ หักครึ่งแล้วก็เสียบตรงไปข้างแก้วนะครับ ตกแต่งให้สวยงามให้น่ากินนะครับ เสียบลงไปเลยนะครับ แล้วก็โรยด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับ น่ากินมากๆเลยครับ เมนูนี้เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับทุกคน หลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยนี่ครับ ช็อกโกแลตนะครับ ท็อปปิ้งช็อกโกแลตราดไข่ฉ่ำๆเลยนะครับ แล้วก็ราดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำกาแฟที่เหลือก้นแก้วนะครับ น่ากินมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูม็อกค่าจาว่า